อันยองยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMA Channel กันอีกแล้วนะคะ ก็เกือบลืมไปแล้วนะคะกับอ่าเอาแต้มมาเปิดกล่องในกิจกรรมนะคะ ของยายกระจก เอส พี นะ เออ รอบนี้ก็น่าจะเปิดได้ประมาณสองสีนะคะ เพราะว่าสีหนึ่งก็ถ้าสองร้อยก็มาสี่ล้าน ถ้าฉันคิดเลขไม่ผิดนะคะ ฉันคิดว่าเราน่าจะมีแปดล้าน ฉันจะเปิดดารุมะก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกล่องหยกละกันเรื่องนี้ เออเออทำไมแต้มมันเยอะจังวะ ปกตินะฉันมีพอเปิดแค่กล่องเดียวเองนะ เออ ก็งงเหมือนกันนะคะ อ่ะไม่เป็นไร ก็น่าจะเป็นกล่องขาวดารุมะนะคะ แล้วก็กล่องดำเป็นหยก อ่ะมาลุ้นกล่อง อ่าดารุมะดีกว่า มันดูน่าลุ้นดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้มะดำไหมเท่าไหร่ เออ อุ๊ย ได้มาหนึ่ง ก็โอเคละมั้ง อ่ะต่อเลยนะคะ แบบรวดเร็ว หนึ่งเองเหรอ ไม่ได้เป็นตัวเหรอ ปกติเธอได้กันเท่าไหร่นะคะพวกเธอ อ่ะนี่ได้สองจ้า มันน่าจะมีการันตีตัวหนึ่งนะ อุ๊ย อันนี้ก็สองเหรอ มีห้าดาวมาไหมเรื่องนี้ นี่ก็หนึ่งอ่ะ อุ๊ย แต่ก็ถือว่าคุ้มไหมอ่ะ มันได้รอบละหนึ่งเศษ ก็เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ เรื่องนี้ อันนี้ก็ได้สอง ตัวแม่ดี โอ้ย อันนี้ก็ได้หนึ่งหรอ ได้เป็นตัวเท่ากับขายฝันจริงหรอ พอพูดอย่างนี้แล้วเหมือนมันจะมาเลยอ่ะ เป็นตัว นี่ก็สองหรอ ไม่เห็นมาเลย อุ๊ย มีกล่องไม่ได้ด้วยหรอ ก็แรงอยู่ฉันว่า เออ ฉันได้มาตัวหนึ่งจ้าหน่อย อีกมันได้เห็นไหม เรื่องดี อ่ะ หมดไปกับดารุมะ ก็ได้ดารุมะดำอยู่ ไปลุ้นต่อเนื่องกับ อุ้ยเห็นไหมฉันพอพอดีเลย แสดงว่าเรามีแปดล้านนะทุกคน ไม่เล่าห้ามทำเพลงไปกดกล่องดำนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องหยก อืม เอามาดูว่าคุ้มไหม เผื่อใครอยากจะเปิดไง ยังไม่ได้เปิดนะคะ อันนี้ได้หนึ่งใบเนาะ เออ อ่ะ รวมกับเมื่อกี้ก็สองใบนะคะ เมื่อกี้มันได้ร้อยยี่สิบใช่ไหมล่ะ นี่เก้าสิบก็สองใบ เออ สองใบครึ่ง อ่ะ <laughs> สองใบครึ่งตอนนี้ อ่ะ สามใบละ เออ อุ้ยมันได้ชูชีด้วยนะ สามใบละ สามใบครึ่ง เรื่องนี้ สามใบครึ่ง อุ๊ย สามใบครึ่งเหรอ อันนี้ให้สี่ใบครึ่ง อันนี้ให้สี่ใบนะ ว่าเป็นใบละกัน อ่ะ สี่ใบครึ่ง เออ อันนี้ห้าใบครึ่งเหรอ โอ้ยนี่หกใบ หกใบครึ่ง โอ้ เจ็ดใบ แปดใบแล้ว อันนี้เท่ากับใบครึ่ง แปดใบ โอ้ แปดหรอ แปดใบครึ่ง อืม ก็รวมๆประมาณเก้าใบละกันนะคะ เออ อ๋อเหรอ กล่องหนึ่งก็ได้ประมาณเก้า ก็ ก็ดีนะ ก็เกือบสิบโลนะคะ แต่ว่าถ้านับดีๆก็สิบแหละนะคะ หรอ เออ ก็นะคะ อ่ะเหลืออีกสี่แสน ช็อปอะไรดีนะคะ กล่องก็หมดแล้ว อืม อ่ะ ก็น่าจะซื้อของจำด้วยถ้วยไปนะคะ น่าจะประมาณนี้ละกัน เปิดกล่องนะคะ ฉันว่าก็อย่าลืมมาใช้แต้มกันนะทุกคน กิจกรรมก็จะหมดแล้ว อ่า กิจกรรมหมดแล้วล่ะ แต่ว่าร้านค้ายังอยู่นะคะ เหมือนจะอยู่วันที่เจ็ด อืม ของโกบอลไม่รู้ว่าจะบวกหรือลบนะ ก็ฉันว่าประมาณวันที่ห้าที่หกก็มานั่งกดไว้นะคะ วันนี้ก็ถ้าลงคลิปวันนี้ก็วันที่สี่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามากันนะคะทุกคน เออ นะ เดี๋ยวแต้มที่เราฟาร์มมามันจะไม่ได้นะคะ แล้วก็รอลุ้นกับเลทหน้าไปด้วยกันกับสุคุนะคะ กิจกรรมสุคุอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะคะ เออ ลืมไปละ ก็เดี๋ยวเจอกันละกันนะคะ ใครเปิดได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้ล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน